โอ้มัดกาเฮียโก้ วางยาแล้วโอ้แต่ละมัดว่ามัน3-4มัดกับพอ ทำเพียงว่านยาแล้วครับโอ้โหผู้ใดสิมาจ้างลูกกาพี่เด้อทั้งพี่เด้อมัดละ5 บาท10 บาทเนี่ยโอเคเลย พุ่นดำเจ้าหมองพุ่นลงพี่มัดหนึ่งเพีย อุปกรณ์การทอบกล้าสมัยไหมยุคนี้
ต้องยกสูงๆเนี่ย
โอ้ มีกะละมังอันนึง
เรียกนะว่า
กะละมังเนี่ยอ๋อนั่นว่างมันนึกว่ามานั่งทอบ ถึงตอกว่างไว้ดิ ปั๊บ นี่ คือวิธี ที่ทำแถวบ้านเฮาเนาะ นะครับ นี่คือวิธีการถอนกล้ามัดกล้าทอบกล้า สวัสดีครับ BL Channel นะครับนี่พาทุกคนมาเบิ่ง <laughs> ผลงานของ BL ครับนี่ ที่เขามัน ดำไว้ข้าวก้อนนะครับนี่ มา แล้วก็นี่แปลงนี่ เดี๋ยว ดำคนเดียวเลยครับนี่โอ้งามอ่ะ กำลังงามครับ กำลังเป็นกกเป็นกอกำลังเขียว นี่ครับ มื้อนี้ BL พาทุกคนมาที่ ตระกูลสิงห์อีกแล้วนะครับโคกหนองนาตระกูลสิงห์มีภารกิจนิดนึงอีกแล้วมื้อนี้ พูดนะครับอยู่ทางคุณครับที่ กำแพงยางอยู่ทางคุณเนาะเดี๋ยวช่วยไปเบิ่งว่าภารกิจอีหยัง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ BL Channel ด้วยนะครับ เป็นคลองไส้ไก่ที่พาทุกคนมา ซอยกันปั่นอยู่ตรงนั้นนะครับนะ เป็นคลองไส้ไก่รอบเลยครับรอบเลย นี่ครับแต่ว่าภารกิจเราอยู่ทั้งพุ่นครับพุ่น ยังเดี๋ยวไปเบิ่งครับ <laughs> หรือ FC ที่ตาม BL มาเลยก็ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวไปลงมือเฮ็ดภารกิจซอยกันนิดๆหน่อยๆ <laughs> ครับผมโอ้โห พี่น้อง เฮ็ดอีหยังมันดอก โอ้โห ใหญ่มาก เฮ็ดอีหยังครับเนี่ย เฮ็ดตีนช้างบ่เฮ็ดอีหยังโอ้โห นี่เลยครับ เนี่ยครับ เป็นคลอง ธรรมชาติแต่เพิ่นได้รับการ บูรณะขึ้นทั้งสองฝั่งนะฮะ โคกหนองนาเฮาอยู่ทางนั้นครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็สิมี น้ำหลากห้วยหลาก <laughs> จักน้อยครับตรงนี้เป็นคอนเวิร์ตเนาะ เป็นแบบนี้แล้วครับ สวยครับหาปูหาปลาหาอยู่หากินทั้งพี่แหละครับ ส่วนภารกิจของเฮามื้อนี้ครับ นี่นี่เองตอนนั้น <laughs> นี่ครับแต่ว่าโดยที่มี มัดกาจำกัดอยู่แค่นั้นนะครับประมาณจะ10กว่ามัด20กว่ามัดประมาณนี้แหละครับ3คนมื้อนี้ครับลุยครับ ผู้ใดสิมาซอยก็มาครับ <laughs> ดำหน้าอาจจะเป็น สุดท้ายของปีนี้นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับมองเนี่ยที่จริงมัน มีเพิ่นมาเพิ่นบ่เฮ็ดเจ้าของเพิ่นบ่เฮ็ด เพิ่นมาไถไว้ก็เลยอยากดำไว้ที่จริงของเพิ่นมีทั้งพี่เนาะ ของนาทั้งนั้นฝั่งนี้เป็นของญาติๆนะครับ ญาติผู้ใหญ่เนาะ นี่ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับอากาศกำลังดีลมกำลังโชยนะครับนี่ มีกาอยู่แค่นี้เองพี่น้องมาซอยกันเนี่ย <laughs> มันม่วนนะครับนี่ครับ นี่ฮะ ดำไปนั่นสุดเฉบียงน้ำนะไปครับดำหน้า ซอยกันครับ โอ้มืดมาอีกแล้วพี่น้องฝนตกทุกมืดด้วยเนี่ย จัดมึงจัด นี่ครับ แสดงสาธิตแปลงที่สองอีกแล้วอย่างเงี้ยก็ว่า ร่วมด้วยช่วยกันนะท่านเพื่อนผู้คน มาเก็บเห็ดเก็บหาเอิ้นมาซอยกันหมดมื้อนี่
เกมเงินนี่ เฮ็ดนี่ ที่จอบเบิ่งกันตอน มันรู้จัก
จอบมึงตา
เรียนตอนได้นะถ้าบ่ได้
นี่ครับโอ้ขนาดบ่ได้ จะไถไว้ในคาดไว้ย่ำเลยแต่ว่าที่นี่เนี่ยดำง่ายดำลมดีพี่น้องมาเด้อ แปลงเกษตรสาธิตแปลงที่สองโอ้บรรยากาศดีๆร่มๆตอนเย็นๆมาครับ ตอนขายแล้วพี่เอาจัดการผู้เดียว <laughs> พูดนะหมาเขาก็ฮ้อนพูด เล่นน้ำอยู่ก็มีกระวน พี่น้องอ่อนซ่อนโอ้มัดกา เฮียโก้ เฮียโก้ ว่างยาแล้ว โอ้บ่แล้ววันเห็นหน่อยๆมัด ประมาณ10กว่ามัด20มัดโอ้โห แต่ละมัดว่ามัน3-4มัดก็บ่ โต ทำแพงว่านยาแล้วครับแต่ว่าก็เหลืออยู่แค่นี้เองมา โอ้โหผู้ใดสิมาจ้างโลกาพี่เด้อทั้งพี่เด้อ มัดละ5 บาท10 บาทเนี่ยโอเคเลย7 บาท5 ถึง 7 บาทสบายเลยโอ้ไงนี่ พุ่นดำเจ้ามองพุ่นลงพี่มัดหนึ่งเพีย โอ้ สุดอีหลี โอ้โหกข 12มาซั่นน่ะ นี่แปลงสาธิตแปลงที่สอง มาเบิ่งว่าเขาพันกข 12เวลา ออกร่วงมาสิเป็นยังไง สวยงามขนาดไหนยังไง นี่ แปลงนี้ต้องงามเป็นพิเศษว่าทำไม สังเกตแล้ว เพราะมันเป็นความตั้งใจของพลังหนุ่มโดยแท้จริงเห็นแล้วนี่คือผลงาน มาเบิ่งตอนเกี่ยวนะครับพี่น้องแต่ว่ากล้าคันในร้อยนี่แสดงว่าบังได้ทั้งนั้น <laughs> บาดนี้มีบังในเล็กน้อย แต่ภาพรวมแล้วสวย แน่นอน นี่ครับเหลืออยู่แค่นี้เอง ปึ้งนี่โอ้โห นี่ครับจัดไปครับแม่งว่ะ อย่าให้ถึงมือผมสิ ถึงนี่ โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งเรื่อง อุปกรณ์การทอบกล้าใช่ไหมยุคนี้อย่าไป
เนี่ยยกสูงๆเนี่ย
โอ้ มีกะละมังอันนึง
เรื่องมาว่าง
กะละมังเนี่ยอ๋อนั่นนะว่างมันนึกว่ามานั่งทอบด้วยซั่นดอกโอ้ เอาจัด
ยกสูง
ถึง จะเห็นมันใหญ่หลายติเกินไปก็บ่ดีน้อยก็ไม่ดี มากก็ไม่ดีโอเค กล้าลองไว้เอาตอกลองไว้ติ ปั๊บ นี่ คือวิธี
หมุน
ที่ทำแถวบ้านเฮาเนาะ ใช้กันแบบนี้แต่ว่าบางคนถนัดอีกแบบนึงก็แล้วแต่ถนัดนะครับ นี่คือวิธีการถอนกล้ามัดกล้าทอบกล้า
ว่าง
โอเค
เสียเซล
กล้าจักเดือนแล้วคาดว่านี่
น่าจะ เดือนกว่า
เดือนกว่าๆถึง เข้าร่วมเข้า2 เดือนแล้วแม่นบ่แก้ได้ที่จัด บางอันอาจสิเพิ่มมันอิหยังก็ บ้าง หมายถึงเป็นป้องเป็นคอนึงมันมาแล้วเอิ้นบั้งพี่น้องแต่ว่า อันนั้นสิบ่ค่อยดีปานใด ถ้ามันจำเป็นก็ใช้ได้นะครับแต่ว่า ถ้าบ่นั่นก็ต้องแบบนี้ครับนี่ แบบนี้แข็งดีพร้อมครับนี่ ได้อายุได้ โอเคว่าซั่นจัดไป นี่ อันนี้คือว่าเพิ่นเอามานั่งทอบกล้า กะละมังนั่นเอาไว้ทอบอันนี้เอาไว้ถ้าว่างแบบนี้อ๋อ ท่า
มีอยู่สองอย่างให้ถ้าพ่อเฮ็ดให้เบิ่งนี่เฮ็ดว่านี้นั่ง
อันนั้นนั่งแล้วเพราะมันที่ว่าตั้งแล้วนั่งแล้วปวดขาบ่ทอบกล้าที่ว่า ต้องหาวิธีอุปกรณ์ที่ซอยแบบในการทำการทำงานของแต่ละแผนก ต้องคิดค้นออกมาแล้วแต่ความ